สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนำเลี๊ยบ ภิพัชพนธ์ตัวตนที่แท้จริงเงาะป่าแต่งงานมีลูกใช้ชีวิตไม่ฟุ่มเฟือยแฟนละครหลายคนคงเคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเงาะป่าจากละครพื้นบ้านแล้วนั่นคือ หนำเลี๊ยบ เสกศักดิ์ เนติลักษณ์ คูณฉกาจ วรสิทธิ์ ภิพัชพนธ์ อภิวรสิทธิ์คือคนเดียวกัน หนำเลี๊ยบแสดงหนังทีวีให้กับค่ายดาราฟิล์มของคุณไพรัช สังวริบุตรตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเชื่อว่าหลายคนคงไม่รู้ว่าเงาะป่าที่เห็นในละครเป็นตัวประกอบแต่แท้จริงแล้วมีดีกรีเป็นถึงผู้กำกับละครพื้นบ้าน หนำเลี๊ยบ คุณฉกาจ วรสิทธิ์หรือผู้รับบทเงาะป่าในละครจักรจักรวงวงเรื่องสังทองซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ได้เปิดตัวภรรยาคนสวยทรายจิราวรรณวรสิทธิ์ที่ทำเอาหนุ่มๆอิจฉาทั้งประเทศไปแล้วนั้นทางทีมงานเราจะพาทุกคนไปชมภาพลูกสาวตัวน้อยๆของทั้งคู่ที่มีชื่อเล่นน่ารักน่ารักว่าน้องซีรีส์ขอบอกว่ากำลังน่ารักน่าเอ็นดูจมูกโด่งตาคมใช้แววนางเอกละครพื้นบ้านเลยล่ะครับแถมผู้กำกับละครจักรจักรวงวงมักโพสต์ภาพลูกสาวกับภรรยาคนสวยลงไอจีอยู่ตลอดตลอดแม้ตอนไปทำงานโดยเจ้าตัวโพสต์ภาพอุ้มลูกสาวอยู่ในกองละครกับนักแสดงสังทองพร้อมระบุแคปชั่นว่าอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขลูกกับงานซีรีส์ค่ะหรือแม้อยู่กันคนละที่แต่คุณพ่อคนดังก็วิดีโอคอลหาลูกสาวโดยลงภาพลูกสาวพร้อมระบุแคปชั่นว่าคือความสุขที่อยู่กันคนละที่แต่ใจอยู่ด้วยกันขณะที่ก่อนหน้านี้หนำเลี๊ยบเผยภาพภรรยาอุ้มลูกสาวพร้อมระบุแคปชั่นด้วยว่าโตขึ้นหนูจะสวยกว่าคุณแม่นะคะซีรีส์ค่ะโดยมีคนเข้ามาชมจำนวนมากว่าคุณแม่สวยมากน้องซีรีส์ก็น่ารักสำเนาพ่อถูกต้องมากโดย หนำเลี๊ยบผู้กำกับหนุ่มคนดังจูงมือน้องทรายจิราวัลย์อินมาดาราสาวเข้าพิธีวิวาห์เมื่อปีห้าห้าหลังคบหากันมานานเก้าปีตั้งตารอลูกมานานหลายปีจนภรรยาสาวสวยตั้งท้องคลอดเมื่อปีที่แล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ